สวัสดีครับ ก็ชื่อ TANAPAT MUNEEKUL ก็จะมาแนะนำตัวเองก็คือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story ของปอน ครับก็สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นว่าปังปอน ส่วนสูง ร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก หกสิบเอ็ด เกิดที่จังหวัดปัตตานี อายุ ยี่สิบสาม เบอร์โทรก็คือ ศูนย์แปดสี่ เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าเจ็ด ครับผม ครับก็ชอบเล่นกีฬา ชอบเล่นเกม ชอบกินขนม ชอบกินขนมเค้กช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ยิ่งมีช็อกโกแลตเยอะๆก็ยิ่งชอบ สตรอเบอรี่เยอะๆก็ชอบเหมือนกัน มีแบบสตรอเบอรี่โปะหน้าเค้กก็อร่อยชอบกินมันจะเป็นของหวานไอศกรีมหลากหลายรสชาติส่วนใหญ่ชอบช็อกโกแลตมากกว่าโอเคกีฬาฟุตบอล ก็คือชอบเตะฟุตบอลชอบออกกำลังกายเนี่ยชอบเล่นฟุตบอลกับเพื่อน กีฬาวอลเลย์บอลก็ชอบเล่นเหมือนกันชอบเล่นที่ชายหาดเล่นกับเพื่อนจับกลุ่มกันนั่งริมทะเลแล้วก็เล่นวอลเลย์บอลกันโอเคมันก็จะเป็นกีฬาว่ายน้ำว่ายน้ำคือเป็นกีฬาที่ชอบอันดับหนึ่งครับเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำมากๆครับก็จบจากมหาวิทยาลัยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับว่าผมก็ชอบวิชาคณิตศาสตร์คือชอบการคิดคำนวณชอบการคิดสูตรชอบการวิจัยทางด้านคณิตศาสตร์ซึ่งมันสนุกแล้วก็มีการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นการคิดกำไรขาดทุนในการลงทุนนะเช่นตราสารหนี้หุ้นอะไรต่างๆครับเช่นไปซื้อของก็คำนวณว่าสมมติภาษีเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ควรซื้อของจำนวนเท่าไหร่เพื่อรวมกับภาษีแล้วจะได้ต้องเสียเงินเป็นเท่าไหร่ครับต่อไปก็จะเป็นการแต่งตัวชอบการแต่งตัวใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนสีดำก็จะเป็นการแต่งตัวที่แบบเป็นปกติทุกวัน อาชีพที่อยากทำก็คือคุณครูครับ ก็ แม่เป็นคุณครู ผมก็เลยแนะนำมาว่าให้รับราชการเป็นครู ดีกว่า อาชีพการทำงานของเอกชน เพราะว่ามีความมั่นคงกว่า ในบั้นปลายชีวิต ครับ ต่อไปเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ก็ชอบกิน ชอบนอน ชอบออกกำลังกาย ยิ้มแย้มสดใสร่าเริง ดนตรีและสื่อที่ชอบดูครับ ก็ชอบฟังเพลงของ อย่างโอมครับ ชื่อเพลงว่า นครดารา แล้วก็ชอบดูสื่อท่องเที่ยว พี่จองคาเรน เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ ก็ สื่อพี่จองคาเรนก่อน ก็ชอบตอน นี่ครับ ชอบตอนนี้ คือตอนที่ว่าสนุกได้ความรู้แถมชวนพอใจมาก
สวัสดีค่ะคนครับ
ครับก็
ตื่นเร็ว
เป็นสื่อที่แบบ
ตอนนี้ตี
ท่องเที่ยวทะเล
ที่
โอ้นี่เบรกเยอะนะ
เด็กดูได้เหรอตอนนี้
คือสองคนนี้เขาจะชอบหมา
ดูไทยเนอะ
รักหมา
หนึ่งสอง
ดูแลหมา
หนึ่ง
อืม
โอเค
แล้วเขาก็มีหมา
โอเค
เขามี กิจกรรมทำ
ยังไงได้
โอเค
พูดจาเพราะครับ
อ๋อ
ไม่เอา
เป็นคนเกาหลีที่ชอบ
เอาอะไร
ไม่ได้
พูดไทย
อันนี้เมลไม่ได้นะ
ไม่ได้
แมวน่ารักมากเลยครับ
จริงๆกางเกงไว้นางของพี่จอง
โอ้
ไปได้ทุกที่สวัสดีค่ะขอบคุณครับสวัสดีค่ะ
จะมีให้ทำกิจกรรมต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำ
ขมิ้นขมิ้น
อ๋อคำ
เมนูต่าง ๆการทำอาหาร
อ่า
การทำ คลิปที่เป็นแบบ real time
จะเจอกันประมาณ
ก็คือสองคนนี้เขาทำคลิปแบบ real time คือถือกล้องไป
ห้าโมงเย็นครับ มีเวลาประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมง
แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย
นอนนิดหน่อยได้หน่อยค่ะ
ก็จะได้ฟีลอีกแบบหนึ่ง
อาจจะ
ครับผมก็
พักนิดหน่อยดีกว่า
นี่ครับคือสิ่งที่ผมชอบ
ง่วงมากครับวันนี้
ก็จะ ต่อมาก็จะเป็นเพลง
เดี๋ยวเจอกัน
เป็นเพลงนะครับ เพลงของ ครับผม ชื่อว่าเพลง For the Love ซึ่งเพิ่งปล่อยไปเมื่อ เดือนที่แล้ว เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แบบ เนื้อเพลงเพราะ มีความหมาย ชอบเพลงนี้ครับ ชอบเพลงนี้ มากเลย เพลงที่แบบแนวย้อนยุค
ฉันก็ว่ามันดีเท่ดูเข้ากับเธอดีเปิดเพลงไปแล้วก็ replay แต่ฉันนั้นยังไม่มี
แนว แรป
ชีวิตฉันยังคงดีเลยช่วยมอบพลังให้ทีแต่ได้หอมเธอมันก็ดีเด้
ผสมกับ ดนตรีคลาสสิก
เธอจะลืมฉันหรือเปล่า
เรียกว่าเป็นดนตรีแนว
ถ้ามีคนรักเธอมากมายเธออาจไม่ใช่เธอคนเก่า
แต่งเพลงไทย
ตอนนั้นฉันน่ะคงเดียวดายแต่เวลาเธอเศร้าไม่มีใครให้เล่า
ด้วย ครับก็ นี่ก็จะเป็นเพลงคร่าว
ฉันอยู่ตรงนี้ที่เดิมนี้ตัวฉันได้เป็นดาราเธอสุดสนอยู่แสงสีว่า
ๆพระเอก เอ็ม วีก็สวยเนี่ย แล้วก็ นะครับสมัยของเพลงก็แค่นี้นะครับ
มองดูเธอหายออกไปในแสงสี